ทุกการติดตามของทุกท่านมีความหมายกับเรามาก วันนี้เราจะไปหาขุมทรัพย์ในบางแสนตามลายแทงของคำขวัญ บางแสนแสนสุขสามมุกลือนามข้าวหลามหนองมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เพื่อมาแจกผู้ติดตามของที่นี่เท่านั้นที่จะได้รับรางวัลตอบแทน ผมคิดว่าบางแสนแสนสุขน่าจะหมายถึงเทศบาล เดี๋ยวต้องไปตามหาว่าไอ้คำว่าบางแสนแสนสุขเนี่ยอยู่ตรงไหน สามมุกลือนามน่าจะเป็นเขาสามมุกแน่นอน ข้าวหลามหนองมนน่าจะเป็นตลาด และก็ประชาชนสามัคคีน่าจะหมายถึงผู้ติดตามที่คอยเอาใจช่วยผม ประเพณีวันไหลน่าจะหมายถึงช่วงสงกรานต์มันน่าจะมีการเปิดประตูมิติบางอย่างเพื่อ ให้ไปถึงขุมทรัพย์นั้น ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ขุมทรัพย์นะที่ผมจะหามาเพื่อที่จะมาแจกเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของผมนะต่อไปนี้นะจะเป็นการหาขุมทรัพย์เพื่อเอามาแจกผู้ติดตามเท่านั้นกดติดตามเลยครับ